ถ้ากำลังมองหานาฬิกาที่ใช้ออกกำลังกายอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนี้ค่ะ นาฬิกาที่ใบหม่อนใช้ออกกำลังกายตอนนี้จริงๆจะมีอยู่ 2 ตัว ตัวแรกจะเป็น Garmin Venu 3 รีวิวตัว Venu 3 ก่อน เป็นนาฬิกากึ่งแบบ smartwatch กับ sport watch ตัวนี้จะเหมาะกับคนที่รักสุขภาพ สามารถติดตามแบบค่าสุขภาพต่างๆ ของเราได้ แล้วก็ฟีเจอร์ที่แตกต่างกับ Forerunner 265 ก็คือจะสามารถรับสายโทรเข้าออกได้ ต่อมาเป็น Forerunner 265 ตัวนี้จะตอบโจทย์กับคนที่เน้นในการวิ่งแล้วก็ต้องการฝึกวิ่งมากๆ ตัวเนี้ยมันจะมีข้อมูลเชิงลึกที่บอกเราเยอะกว่าอ่ะเดี๋ยวให้ดู จะมีอย่างเช่นเป็นบอกอันนี้ HRV status บอกว่าที่ระยะที่เราวิ่งอ่ะ 5K เราจะได้สถิติประมาณเท่าไหร่ ตัว Forerunner 265 มันจะไม่สามารถโทรเข้าหรือรับสายแบบตัว Venu 3 ได้ แต่ถ้าส่วนตัวของใบหม่อนตอนเนี้ยที่ใบหม่อนใช้บ่อยก็คือจะเป็นตัว 265 เพราะว่าใบหม่อนซ้อม Hyrox เนาะแล้ว Hyrox มันจะวิ่งเยอะใบหม่อนก็คิดว่าไอ้ 265 มันตอบโจทย์กับกีฬาที่เราเล่นมากกว่า ก็เลยใช้ตัวนี้บ่อยกว่า แต่ว่าตัว Venu 3อาจจะเอาไว้ใช้วันที่แบบเออไม่ค่อยได้ออกกำลังกายหรือว่าออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มองว่าดีไซน์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันสวยนะ เอาแบบใส่ออกงานหรือว่าใส่ไปงานต่างๆได้ แล้วก็เรื่องราคาของ 2 ตัวนี้ตอนที่ใบหม่อนซื้อเนาะมันจะอยู่ที่ราคาประมาณ 10,000บวกบวกบวกแต่จำไม่ได้ว่าหมื่นประมาณเท่าไหร่ อายุการใช้งานของแบตเตอรี่ 2 ตัวก็สามารถอยู่ได้ถึง 10 วันเลย Garmin เป็นแบรนด์นาฬิกาที่แบตเตอรี่นานมากๆ คือสมมติว่าเราไปต่างประเทศ 4-5 วันอย่างเงี้ยแบตก็ยังไม่หมด ถ้ามีใครใช้ Garmin รุ่นอื่น หรือจะเป็นแบรนด์นาฬิการุ่นอื่น ก็คอมเมนต์แนะนำกันหน่อยนะคะเผื่อในอนาคตจะเปลี่ยนไปใช้ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เราตัดสินใจในการเลือกซื้อนาฬิกาได้ระหว่าง Forerunner 265 กับ Garmin Venu 3 นะคะ